ยุคติดขือที่3สมาชิกชมรมคนติดขือประกอบไปด้วย กิมลังช้าง
ทีไปหยิบหินไปหยิบหินไปหยิบหิน
เจมนักวาบขี้ดงขี้ลือ พี่หมีเป่าปากเค็ม
อ๋อ
อนุพลังใบ
นี่มันหอมจริง
พี่พศสายซี่
ไอ้คอนเทนต์
พวกเราคือชมรม
พี กดตัว M ไปที่ store มีของฟรีแจกอยู่ ไปหยิบมาเลย อยู่อันที่สอง seasonal
เนี่ยฟรีไอเทมไวรัส
มีนี่ด้วย อะไรอัน อยู่อันที่สอง มันจะมีลูกตา มอไซค์แล้วก็ยาน
เฮ้ย
วงเล็บว่าของทองทั้งหมด ของดีอะ เดี๋ยวยักษ์กันลัน เอ้ย ยังไม่ได้นอน This is so bad. เออเอาตรงนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้รับได้ด้วย
So who won? Can help you.
เอาละไปที่คอสโมโดรม ไปเลยลีเดอร์ วัดปะล่ะวัดปะล่ะเวอร์ทาวเวอร์
อืม
ได้
เวอร์เจอ เขายาน
ไปแล้ว อืมไปเลย
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีแฟนครับเย่